ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม นายนครมาฉิม สมาชิกพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ยุทธการการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องมั่นคง ไม่หวั่นไหวจากการใช้สงครามจิตวิทยาของรัฐบาลเผด็จการ ลิ่วล้อบริวารของเผด็จการทรราช ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล สมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้ง องค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรม เหล่าข้าราชการบางคนที่ได้ดีในยุคเผด็จการครองเมือง โดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้ใช้สงครามจิตวิทยาด้วยการโฆษณาชวนเชื่อต่อทั้งฝ่ายเดียวกัน และต่อฝ่ายประชาธิปไตย ในระดับยุทธศาสตร์ ระดับยุทธการ และระดับยุทธวิธี สร้างข่าวลับ ลวง พลาง เพื่อทำลายขบวนนักเรียน นิสิตนักศึกษา และประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง เข้มข้นและแยบยล เช่น จัดตั้งกลุ่มไทยภักดีขึ้นมาต่อต้านขบวนการฝ่ายประชาธิปไตย ใช้วิธีโหนสถาบันทำลายฝ่ายประชาธิปไตย การปล่อยข่าวลือข่าวลวงเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตยหวาดระแวงกันเอง การปล่อยข่าวเท็จเพื่อย่อยสลายทำลายมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยทุกวิถีทาง จนเกิดความระส่ำระสายในมวลชนและแกนนำมวลชน เช่น การปล่อยข่าวลวงว่าดอกเตอร์ทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทาน การจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ แกนนำมวลชนชิงการนำแย่งกันเป็นใหญ่มีผลประโยชน์แอบแฝง มีการดำเนินคดีจับกุมคุมขังและอีกหลายวิธีการเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจสร้างความหวาดกลัวทำลายเอกภาพมวลชน จึงอยากให้แกนนำมวลชนและนักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนมีกำลังใจที่หนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อแรงเสียดทานที่รัฐบาลเผด็จการสร้างมากดดันทำลาย และขอให้ขบวนการประชาธิปไตยข้ามตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นใครแต่ให้ยึดถือหลักการระบอบประชาธิปไตย หลักความเป็นธรรม หลักสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพ เป็นธงนำ ตามสามข้อเรียกร้อง หนึ่ง รัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชน สอง รัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม รัฐบาลต้องยุบสภาโดยอยู่บนสองหลักการ คือ หนึ่ง จะต้องไม่มีการรัฐประหาร สอง จะต้องไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ภายใต้หนึ่งความฝัน คือการมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง เมื่อยุทธศาสตร์ของฝ่ายประชาธิปไตยชัดเจน แจ่มแจ้งเช่นนี้แล้ว ทุกท่านจงอย่าหวั่นไหว ทุกท่านจงอย่าไขว้เขวไปตามกระแสที่รัฐบาลเผด็จการทรราช ที่ใช้สงครามจิตวิทยาทำลาย เชื่อเหลือเกินว่าสงครามครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายบนชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งในฉากสุดท้ายจะมีทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน ร่วมกับข้าราชการทหารตำรวจที่รักความเป็นธรรม รักประชาธิปไตยร่วมกัน โค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ ร่วมกันทำการปฏิวัติประชาชนได้สำเร็จ นำเอาสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคและภราดรภาพ ในระบอบประชาธิปไตยมาสู่แผ่นดินนี้ พวกเราจะก้าวข้ามยุคมืดภายใต้รัฐบาลเผด็จการทรราชได้อย่างแน่นอน เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งประวัติศาสตร์ที่เหล่าวีรชนได้เคยต่อสู้และสร้างประวัติศาสตร์ไว้ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หรือ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยยังไม่ชนะ แต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอน และเป็นชัยชนะที่ฝ่ายเผด็จการฟาสซิสต์จะต้องสูญสิ้นตลอดไป สิบสี่ ตุลานี้จึงกราบขอวิงวอนมวลชนทุกหมู่เหล่าได้โปรดเสียสละความสุขส่วนตัว อย่าปล่อยให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยให้กับประเทศไทยของเรา ส่งมอบอนาคตที่ดีแก่ลูกหลานของเรา